ส่วนออนไลน์ก็ได้ยินแต่เสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันที่เป็นรูปภาพก็ไม่เห็นไม่รู้ว่ารูปภาพที่ที่ครูสอนนั้นคือรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากคุณครูจะอธิบายถึงจะรู้อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างงั้นหน้าที่ของเราในห้องเรียนออนไลน์ที่โรงเรียนตรงเนี้ย
ค่ะ
เรา เราต้องช่วยอะไรเด็กบ้างอะคะ
ค่ะ คุณครูก็จะไปเช็คงานใน Classroom ของเด็กทุกคนก็คือคุณครูมีอีเมลของเด็ก มีรหัสผ่านเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเช็คว่าครูประจำวิชาสั่งงานอะไร แล้วก็ไปเช็คดูว่าเด็กเราส่งหรือยัง ถ้ายังไม่ส่งแล้วก็แจ้งเด็ก ส่วนใหญ่ก็จะได้ส่งให้เด็กเนื่องจากบางครั้งงานที่ครูสั่งมันเป็นรูปภาพอย่างงี้ค่ะ เราก็ต้องมาอธิบายภาพให้เด็กอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อืม ถือเป็นว่า ถือเป็นข้อจำกัดในการ การเรียนการสอนไหมคะ ในบางรายวิชา
บางรายวิชาก็จำกัดอยู่ค่ะ อย่างคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยมันต้องเป็นรูปภาพ แต่ว่าครูคณิตศาสตร์เขาก็เขาก็แบบทันสมัยแล้วก็พยายามเข้าถึงเด็กมากเลยนะคะ ก็คือทั้งสอนไปด้วยเขียนไปด้วย ตอนไปดูที่ห้องที่ห้องที่ครูสอนจริงๆอ่ะครูจะมีโน้ตบุ๊กแล้วก็จะมี iPad เขียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เด็กเราก็ฟัง อันไหนที่มันเป็นรูปภาพอย่างเงี้ยเด็กเราจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์หรือว่าเป็นความจำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำได้อยู่ค่ะ ก็ก็ก็เปลี่ยนแปลงเยอะอยู่นะคะ ครั้งก่อนก็แบบตะกุกตะกักอยู่ก็คือยังมีอุปสรรค เด็กเรายังไม่รู้จักที่จะเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะ คือครูเขาส่งรหัสอะไรมาก็เข้าห้องเรียนยังไม่เป็นนะคะ คือตอนเนี้ยสามารถเข้าเรียนได้ทุกวิชา ก็คือสามารถเข้าเรียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าเช็คชื่ออย่างเงี้ย แต่เรื่องกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะ แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาใช่ไหมคะ ปัญหาก็เรื่องของการส่งงานนี่แหละค่ะ ตัวชิ้นงานที่เราจะส่ง บางครั้งเราไม่อาจจะไม่สามารถที่จะเขียน เราก็ต้องพิมพ์ พิมพ์ให้มันเป็นไฟล์งานอย่างเงี้ยค่ะ ส่งอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง mind map ครูสั่งงานเป็น mind map เด็กเราอาจจะทำ mind map ไม่ได้ แต่เด็กเราสามารถเขียนเรื่องราวของ mind map นั้นได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เด็กใช้โปรแกรมอะไรบ้างคะในการเรียนผ่านออนไลน์
ค่ะ ออนไลน์เด็กก็จะใช้โปรแกรมเข้าเรียนก็จะเป็น Google Classroom แล้วก็โปรแกรม Meet ค่ะ แล้วก็โปรแกรม ไลน์ สำหรับคุณครูที่สะดวก ไลน์ ก็สอน ไลน์ ในส่วนของการพิมพ์งานส่งเด็กก็จะพิมพ์ผ่านโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ
อืม